สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าวันที่แล้วก็เวลานะครับของ Windows นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่า Control Panel นะครับ นี่ครับจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ให้เพื่อนๆหาคำที่ชื่อว่า Date and Time นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปปฏิทินแล้วก็นาฬิกาแบบนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยครับ ตรงนี้จะตั้งเรื่องเวลานะครับ แล้วก็ time zone นะครับ สามารถตั้งตรงนี้ได้ครับว่าเราจะให้มันโชว์วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ ว่าจะให้มันโชว์ตอนไหน กี่โมง กี่นาทีนะครับ แล้วก็ time zone นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ยู ที ซี บวกเจ็ดเนี่ย อันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเวลาของบ้านเรานะครับ ก็มันจะตรงนะครับ เลือก time zone อันนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ โอเคไปครับ ต่อไปก็มาเลือกที่ region นะครับ ตรงนี้นะครับ รูปโลกแล้วก็มีนาฬิกาแบบนี้นะครับ format ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นไทย Thailand นะครับ ตรงนี้จะเป็นเลือกรูปแบบนะครับ ว่าจะให้มันโชว์วันที่วันเวลาหรือว่าเป็นตัวเลข หรือว่าเป็นวันที่เดือนกุมภาพันธ์ หรือเป็นตัวย่อหรือเป็นตัวเต็มนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันโชว์แบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกตรงนี้เป็น Thailand นะครับ กด Apply ครับ แล้วก็เลือก Region Setting นะครับ เป็น Thailand นะครับ กดโอเคครับ มันจะมีให้ Restart Computer หนึ่งรอบนะครับ ก็เพื่อนๆก็กด Restart ได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ นี่ครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตั้งวันที่ แล้วก็เดือนที่จะโชว์ใน Windows นะครับ ขอบคุณมากครับ